สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันที่ดาบมังกรหยกปี 2019 ในตอนที่ 8 เตียชุ่ยซัว เขาต้องรับแรงกดดันทั้งภายนอกและภายในพรรคแถมยังได้รู้อีกว่าใครที่เป็นคนทำร้ายศิษย์พี่สามของเขา ซึ่งก็คือแม่นางหึงคนรักของเขานั่นเอง เขาจะทำอย่างไรต่อไป ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อยากจะขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับณลานประลองยุทธสำนักบูตึงเหล่าชาวยุทธรวมตัวกันเพื่อเฝ้ารอจอมยุทธ5ของบูตึงออกมาเพื่อประลองยุทธกันแต่นานแล้วที่เขาเข้าไปและยังไม่ออกมาสักทีหัวหน้าสำนักทั้งหลายจึงเริ่มพากันโวยวายและกดดันให้นักพจน์เตียซัมฮงเร่งให้เตียชุ่ยซัวรวมทั้งศิษย์บูตึงอีก6คนที่เข้าไปตกลงกันก่อนหน้านั้นให้รีบออกมาต่อสู้นักพรตเตียซัมฮงนั้นบอกให้ทุกคนใจเย็นไว้ก่อนหากเตียชุ่ยซัวพร้อมเมื่อไหร่เขาจะออกมาแน่นอนและไม่มีทางที่เขาจะหนีไปเพราะศิษย์สำนักบูตึงนั้นไม่มีทางรักตัวกลัวตายแต่ทุกคนก็ยังเร่งให้จอมยุทธห้าเตียชุ่ยซัวออกมาอยู่อย่างนั้นจนนักพจน์เตียซัมฮงนั้นเริ่มเหนื่อยหน่ายกับคนเหล่านี้เขาบอกกับทุกคนว่าจะไม่ยอมให้เหล่าฝ่ายธรรมะนั้นก่อความวุ่นวายที่นี่แม่ชีมิกจ้อบอกนักพจน์เตียซัมฮงว่าถ้ายังปกป้องเตียชุ่ยซัวอยู่แบบนี้จะถือว่าบูตึงตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนทั่วยุทธภพเมื่อการเจรจาไม่เป็นผลพวกเขาหันอาวุธเข้าหาบูตึงทันทีแต่บูตึงก็ไม่ยอมเช่นกันตอนที่เรื่องราวจะบานปลายไปมากกว่านี้เตียชุ่ยซัวเขาก็ได้รีบวิ่งออกมาจากสำนักแล้วบอกทุกคนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เขาแล้วไม่เกี่ยวกับสำนักบูตึงลูกผู้ชายนั้นกล้าทำต้องกล้ารับเขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองสำนักคุณลุ้นได้กดดันให้เตียชุ่ยซัวนั้นบอกล่องลอยหรือที่อยู่ของเจียซุนเตียชุ่ยซัวนั้นรู้ทันเหล่าสำนักทั้งหลายเหล่านี้ว่าการที่ชาวยุทธฝ่ายธรรมะทั้งหลายมาร่วมงานคล้ายวันเกิดของอาจารย์ของเขามันเป็นเพียงแค่การเสแสร้งและฉากบังหน้าพวกที่อ้างตัวเป็นฝ่ายธรรมะที่แท้ก็เพียงต้องการแค่รู้ที่อยู่ของเจียซุนเพื่อที่จะได้ตามหาดาบข้ามังกรและครอบครองมันแท้จริงแล้วมันก็เป็นเช่นนี้เตียชุ่ยซัวจะบอกเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนได้รับรู้เขาชักกระบี่ออกมาและชี้มันออกไปที่ฝ่ายชาวยุทธฝ่ายธรรมะเหล่านั้นที่มาชุมนุมเขาได้กล่าวขอโทษกับอาจารย์และเหล่าพี่น้องสิ่งที่เขาเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเตียบอกกี้ที่ตอนนี้ตกอยู่ในมือคนชั่วเขาขอร้องให้อาจารย์ช่วยเหลือลูกชายของเขาและเลี้ยงดูให้เติบโตแต่สิ่งที่เขาได้กระทำนั้นคล้ายกับเป็นการสั่งเสียเมื่ออาจารย์รับปากเขาชักกระบี่ออกมาอีกครั้งและปิดชีพตนเองเพื่อยุติปัญหาทุกอย่างทั้งเรื่องราวของเจียซุนเองก็จะไม่มีใครได้รับรู้ร่องรอยหรือที่อยู่ของเจียซุนทุกคนเศร้าเสียใจกันอย่างมากโดยเฉพาะแม่นางหึงในระหว่างนั้นโจรที่ลักพาตัวเตียบอกกี้ก็ได้นำเขามาที่งานชุมนุมนี้ด้วยด้วยความรวดเร็วของอาจารย์นักพจน์เตียซัมฮงเขารีบพุ่งตัวไปปะทะกับโจรลักพาตัวนักพจน์เตียซัมฮงชิงตัวหลานชายมาได้สำเร็จแต่โจรลักพาตัวได้ใช้ฝ่ามือที่มีลักษณะคล้ายวิชาน้ำแข็งซัดไปที่กลางหลังของเตียบอกกี้แล้วรีบชิ่งหลบหนีไปแต่อาการของเตียบอกกี้นั้นก็ยังไม่แสดงออกเขารีบวิ่งไปที่ศพของพ่อเขาด้วยความเสียใจเหล่าศิษย์อาจารย์บูตึงเสียใจเป็นอย่างมากจากการสูญเสียครั้งนี้เตียบอกกี้นั้นมาไม่ทันเหตุการณ์เขาจึงถามแม่ของเขาว่าพ่อของเขาตายได้อย่างไร นางจึงบอกว่าพวกที่อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายธรรมะทั้งหมดนี้เป็นคนบีบคั้นให้พ่อของเขาต้องสังเวยชีวิตตนเองและนางนั้นทำทีว่าจะบอกที่อยู่ของเจียซุ่นกับคงบุญใต้สื่อเจ้าสำนักของวัดเส้าหลินแต่แท้จริงแล้วนางไม่ได้บอกนางแค่เพียงกระซิบเพื่อล่อเป้าให้ทุกคนไปคาดคั้นกับคงบุญใต้สื่อนางบอกกับเตียบอกกี้ว่าต่อไปภายภาคหน้านั้นอย่าไว้ใจสตรีสตรียิ่งมีความสวยมากก็ยิ่งหลอกเก่งและให้เตียบอกกี้เข้มแข็งและมีชีวิตอยู่ต่อแล้วนางก็สังหารตัวเองตามสามีไปอาการของเตียบอกกี้เริ่มกำเริบและหนักมากฝ่ามือเทพเสียนหมินคือร่องรอยที่บอกกี้โดนโจมตีก่อนหน้านี้ทางรอดเดียวของเตียบอกกี้ก็คือการฝึกวิชาก้าวเอียงที่ถูกถ่ายทอดจากกักเอี้ยงไต้ซืออาจารย์ของนักพจน์เตียซำฮงเพียงเท่านั้นซึ่งในตอนนี้เคล็ดวิชาก้าวเอียงนั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยนักพจน์เตียซำฮงรู้สึกผิดต่อเตียชุ่ยซัวอย่างมากที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือเตียบอกกี้ได้เหล่าศิษย์อาจารย์บูตึงได้ร่วมกันถ่ายทอดลมปราณเพื่อรักษาอาการของเตียบอกกี้แต่อาการเขานั้นดีขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้นเพราะพิษเย็นได้กระจายไปทั่วร่างทั้งหมดแล้วเตียบอกกี้ไปเคารพหลุมศพพ่อแม่ของเขาเขานั้นสัญญาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปและฝึกวิชาวรยุทธ์ต่างๆจากบูตึงเตียบอกกี้ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมากมายร่วมกับลุงลุงอาอาของบูตึงไม่ว่าจะเป็นการฝึกวาดภาพอักษรเล่นพิณการจักสานและการฝึกวรยุทธ์ต่างๆอย่างเคร่งครัดเพื่อค่อยๆขับพิษเย็นออกจากร่างกายและดูเหมือนเขานั้นจะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เข้าใจเคล็ดวิชาเก้าเอียงที่อาจารย์ปู่ได้สอนอย่างถ่องแท้ถึงแม้วิชานั้นจะมีอยู่แค่บางส่วนก็ตามประมุขหึงแห่งสำนักอินทรีฟ้าได้มาขอเข้าพบนักพจน์เตียซัมฮงเพื่อจะมาขอรับเตียบอกกี้ไปอยู่ด้วยกันเขาต้องการให้เตียบอกกี้นั้นได้กลับไปอยู่กับญาติพี่น้องของตนแต่นักพจน์เตียซัมฮงนั้นไม่อนุญาตให้ไปเพราะเป็นห่วงอาการของเตียบอกกี้ซึ่งประมุขหึงและคนของพรรคอินทรีฟ้านั้นยังไม่รู้และไม่เข้าใจอาการเจ็บป่วยและพิษเย็นในร่างกายของเตียบอกกี้เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลพวกเขาทั้งสองสำนักจึงปะทะกันแต่ว่านักพจน์เตียนั้นห้ามไว้ก่อนในระหว่างนั้นเตียบอกกี้เดินออกมาที่ห้องโถงและได้พบกับประมุขหึงท่านตาของเขาและหึงเอียอ้วงท่านลุงของเขาเมื่อประมุขหึงนั้นถามว่าเตียบอกกี้อยากจะอยู่กับท่านตาหรือเปล่าถึงแม้เตียบอกกี้นั้นอยากอยู่กับท่านตาแต่เขาก็ไม่อยากไปจากนักพจน์เตียซัมฮงอาจารย์ปู่และอาอาลุงลุงสำนักบูตึงเขาจึงบอกกับท่านตาของเขาไปอย่างนั้นแต่แล้วพิษเย็นที่อยู่ในร่างกายก็กำเริบขึ้นอีกครั้งทำให้เขานั้นหมดสติไปนักพรตเตียซัมฮงได้ถ่ายทอดพลังลมปราณของเขาให้กับเตียบอกกี้เพื่อช่วยเหลืออาการที่กำเริบจากพิษเย็นจนตัวเองนั้นต้องสูญเสียพลังไปบางส่วนแต่เขานั้นบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นช่วยได้แค่เพียงทุเลาอาการให้เตียบอกกี้เท่านั้นประมุขหึงจึงเสนอให้นักพรตเตียซัมฮงใช้พลังร้อนบริสุทธิ์ร่วมกับโสมป่าพันปีที่เขานำมาเพื่อช่วยเตียบอกกี้แต่นักพจน์เตียซัมฮงนั้นบอกว่าต้องใช้เคล็ดวิชาก้าวเอียงเท่านั้นนักพจน์เตียซัมฮงเองก็ยังศึกษาเรียนรู้ไม่ครบตอนนี้เขารู้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นประมุขหึงนั้นซาบซึ้งยิ่งนักที่นักพจน์เตียซัมฮงนั้นใช้พลังที่ฝึกฝนมานับร้อยปีช่วยเหลือเตียบอกกี้ประมุขหึงและลูกชายนั้นเข้าใจในเจตนาของเขาจึงได้กล่าวขอโทษอย่างใจจริง นักพจน์เตียสำหงนั้นบอกกับทุกคนว่าหากจะต้องช่วยเหลือเตียบอกกี้ในครั้งนี้เพียงแค่ตัวเขาลำพังนั้นคงทำไม่ได้เพราะเคล็ดวิชาก้าวเอียงนั้นต้องเรียนให้จบก่อนแต่นักพจน์เตียสำหงนั้นยังเรียนไม่ครบจึงจำเป็นต้องให้คงบุญใต้ซือแห่งวัดเส้าหลินเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของสุดยอดวิชาก้าวเอียงเหล่าศิษย์บูตึงเป็นห่วงอาจารย์ที่จะต้องไปขอร้องวัดเส้าหลินเพราะตอนนี้ทั้งสองสำนักนั้นมีความขัดแย้งกันในระหว่างที่เดินทางไปวัดเส้าหลินนักพจน์เตียสำหงได้เล่าเรื่องราวของอาจารย์กักเอียงใต้ซือในอดีตนั้นที่นักพจน์เตียสำหงต้องหนีออกจากวัดเส้าหลินเพราะได้แอบเรียนรู้เคล็ดวิชาก้าวเอียงซึ่งวัดเส้าหลินนั้นมีกฎในการฝึกวิชาคือต้องได้รับอนุญาตจากอาจารย์ก่อนนักพจน์เตียสำหงจึงต้องถูกลงโทษแต่กักเอี้ยงใต้ซือนั้นได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ให้รอดแต่ตนเองก็ต้องตายเช่นกันเตียบอกกี้นั้นซาบซึ้งในเรื่องราวนี้ยิ่งนักความหวังของเตียบอกกี้และนักพจน์เตียสำหงที่จะรักษาเตียบอกกี้ให้หายจากพิษเย็นนั้นอยู่แค่เอื้อมแล้วทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงวัดเส้าหลินเหล่าหลวงจีนเส้าหลินออกมาต้อนรับนักพจน์เตียสำหงจึงขอรบกวนให้หลวงจีนวัดเส้าหลินนั้นช่วยเหลือถ่ายทอดเคล็ดวิชาเก้าเอียงที่ยังขาดหายไปและตนเองก็จะถ่ายทอดสิ่งที่รู้กลับคืนเส้าหลินเช่นกันเพื่อช่วยเหลือเด็กและขับพิษเย็นให้ออกจากร่างกายของเตียบอกกี้แต่ดูเหมือนคงบุญใต้สื่อเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินและเหล่าลูกศิษย์นั้นจะไม่ยอมแถมยังว่าร้ายให้กับนักพจน์เตียสำหงอีกเตียบอกกี้ถึงแม้จะเป็นเด็กแต่เขานั้นรับรู้เรื่องราวได้ทั้งหมดเขาจึงไม่ยอมที่จะให้วัดเส้าหลินช่วยเหลือเขาคนพวกนี้ถึงอ้างตัวเป็นฝ่ายธรรมะแต่ก็ยังเป็นคนที่ไร้คุณธรรมเสียจริงนี่คือสิ่งที่เตียบอกกี้นั้นจำฝังใจในเรื่องราวของพ่อแม่เขาจึงได้พาอาจารย์หนีออกจากวัดเส้าหลินนักพจน์เตียสำหงได้บอกกับเตียบอกกี้ว่าอย่ายึดติดกับเรื่องราวความแค้นในโลกยุทธภพนี้ต้องเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางรู้จักให้อภัยจึงจะทำให้จิตใจสงบและปล่อยวางได้ไม่ควรเก็บเรื่องราวการเข้าใจผิดของผู้อื่นมาทรมานตัวเองเพราะตัวเองนั้นจะเป็นทุกข์เตียบอกกี้เข้าใจในคำสอนของอาจารย์ปู่เตียสำหงอาการของเตียบอกกี้ก็เริ่มกำเริบขึ้นอีกนักพจน์เตียสำหงจึงได้ถ่ายทอดลมปราณเพื่อรักษาอาการเตียบอกกี้ถึงแม้ความตายเขานั้นก็ไม่กลัวในระหว่างที่เดินทางกลับและแวะพักอาศัยที่โรงเตี๊ยมตัวเขานั้นได้เขียนจดหมายบอกลาอาจารย์ปู่ของเขาและได้หนีออกมาในช่วงที่อาจารย์หลับยามค่ำคืนอาการของเตียบอกกี้ได้กำเริบขึ้นอีกครั้งเขานอนหนาวอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าแต่มีเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกับเขานั้นเดินมาพบเข้าพอดีและได้ช่วยเหลือเขาแต่เขานั้นไม่ต้องการความช่วยเหลือคงเพราะคิดว่าอาการของตนเองนั้นไม่สามารถรักษาได้อีกแล้วและยอมที่จะจากไปคนเดียวเพียงลำพังไม่ต้องการจะเป็นภาระของใครแล้วก็จบตอนที่ 8 เรื่องราวบุญคุณความแค้นนั้นหากยึดถือหรือยึดติดมากเกินไปอาจจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขบุญคุณนั้นดีหากสามารถทดแทนได้แต่ความแค้นนั้นบางครั้งไม่จำเป็นต้องสะสางก็ได้เพื่อยุติวงจรการล้างแค้นและทำให้ชีวิตสงบขึ้นหากเรานำมาปรับใช้กับชีวิตจริงของเราก็จะทำให้มีความสุขเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่ 8 ของดาบมังกรหยกปี 2019 เตียบอกกี้เป็นเด็กที่อดทน เรียนรู้เร็ว แต่โชคร้ายที่โดนพิษเย็นจากฝ่ามือเทพเสียนหมิน ซึ่งเป็นวิชาที่หายสาบสูญไปนานแล้ว แต่เขานั้นก็ยังอดทนต่อพิษร้ายแรงเช่นนี้ ทุกคนก็คอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับเขา เห็นได้ว่าเตียบอกกี้เป็นเด็กที่มีแต่คนรักและเอ็นดู แต่การรักษาพิษในร่างกายของเขานั้น จะมีใครช่วยเหลือเขาได้หรือไม่ ความขัดแย้งระหว่างสำนักบูตึงและ 6 สำนักใหญ่ฝ่ายธรรมะ จะเป็นอย่างไรต่อไป เตียบอกกี้ที่หนีไปจากอาจารย์ปู่จะมีชะตากรรมแบบไหน หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ